ารศึกษา อยากให้เหล่าสัตบุรุษ มาคบหาหม่อมฉัน เพราะหม่อมฉันไม่เคยอิ่มในคำสุภาษิตเลย ข้าแต่พระทูลกระหม่อม แม้เวลาที่หม่อมฉัน สดับพระคาถาบางบท ซึ่งมีคุณประโยชน์จากทาสของหม่อมฉัน หม่อมฉันก็เรียนคาถาจากเขาโดยเคารพเช่นเดียวกัน ความอิ่มในธรรมของหม่อมฉันน่ะ ไม่มีเลย พระเจ้าสุตโสมเห็นว่า ถึงเวลาสมควรที่จะทูลลาพระชนกชนนี เพื่อเสด็จกลับไปหาโจรโปริสาท ตามคำสาบานแล้ว จึงกราบทูลต่อว่า ข้าแต่พระทูลกระหม่อม ขออย่าได้ทรงกลิ้วหม่อมฉัน เพราะเสียดายทรัพย์เพียงแค่นี้เลย แคว้นกุรุนี้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ทั้งเพชรนิลจินดาและยานพาหนะก็มีมากมาย พระองค์จะบริพาทหม่อมฉันเพราะเสียดายทรัพย์เพียงแค่ 4,000 นี้ทำไม หม่อมฉันน่ะ ให้คำสาบานกับโจรโปริสาทไว้ ว่าเมื่อฟังธรรมเสร็จแล้วจะกลับไปหาเขาอีก บัดนี้น่ะ ถึงเวลาที่จะต้องกลับไปหาเขาแล้ว หม่อมฉันขอทูลลาไปก่อน ขอให้พระทูลกระหม่อมทั้งสอง รักษาพระวรกายด้วยเถิด ครั้นได้สดับดังนั้น พระราชนกชนนีและทุกคนที่อยู่ในที่นั้น ต่างก็ตกใจไปตามๆกัน ด้วยคาดไม่ถึงว่า จะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก พระราชนก ได้ตรัสทัดทานท้าวเธอว่า พ่อสุตโสม ทำไมเจ้าจึงกล่าวอย่างนี้ จะกลับไปให้มันฆ่าอีกทำไม กองทัพช้างกองทัพม้า พลดาบและพลธนูของเราเนี่ย มีมากมาย ล้วนเชี่ยวชาญฝึกปรือมาอย่างดี มาเถอะ เราจะยกทัพไปจับโจรชั่วศัตรูตัวร้ายนั้นมาประหารเสีย พระเจ้าสุตโสมทรงยืนยันหนักแน่นว่า ข้าแต่พระจอมชน หม่อมฉันน่ะจะไม่ไปไม่ได้ เพราะให้คำปฏิญญากับเขาไว้แล้วว่าจะกลับไป หากไม่ไปก็จะเสียสัตย์ เมื่อเสียสัตว์เสียแล้วเนี่ย ใครเล่าจะมานับถือหม่อมฉันอีก หม่อมฉันจะต้องไปแน่นอนพระทูลกระหม่อม บัดนั้นเอง พระราชนกชนนีก็ทรงกันแสงด้วยความเสียพระทัย และทรงสงสารพระราชโอรส ที่จะต้องกลับไปอยู่ในเงื้อมือโจรอีก น้ำพระเนตรนองพระพักตร์ ได้แต่ตรัสด้วยความโศกสลดพระทัยว่า อย่าไปเลยนะพ่อ ไปไม่ได้นะพ่อ ทั้งพระสนมกำนันนาง และเหล่าข้าราชบริพารฝ่ายใน ในที่นั้น ต่างก็ปริเทวนาการร่ำไห้ ดูน่าเวทนายิ่งนัก พร่ำพรรณนาทั้งน้ำตาว่า พระทูลกระหม่อม อย่าทรงทิ้งพวกข้าพระองค์ไปเลย เมื่อพระองค์เสด็จกลับมา ก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ มาบัดนี้ พระองค์จะเสด็จไปหาโจรร้ายอีกทำไมเล่า ขออย่าเสด็จเลย ความเศร้าโศกได้กระจายไปทั่วพระตำหนัก อย่างไรเสีย พระองค์ก็จะต้องไป ส่วนพระเจ้าสุตโสมจะตรัสให้ทุกคนเข้าใจได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป